เคยเป็นไหม มีฝันใหญ่ แต่แรงใจมันเล็กจิ๋วเหลือเกิน คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ แต่พรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงสักที อยากจะทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่ แต่แค่เริ่มต้นก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก ถามตัวเองว่าทำไมกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณขี้เกียจตลอดไปหรอก แต่มันเป็นเพราะงานมันดูใหญ่เกินไปต่างหาก พองานมันดูยาก สมองเจ้ากรรมก็สั่ง ไปหาอะไรที่มันง่ายกว่านี้ทำดีกว่า แต่ข่าวดีคือ อาการขี้เกียจเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนของคุณจริงๆหรอก มันเป็นแค่นิสัยที่เปลี่ยนกันได้ ลองนึกดูสิว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณรู้สึกติดแงกเพราะเป้าหมายมันดูเป็นไปไม่ได้ อยากเก็บเงินแต่พอคิดว่าจะต้องตัดทุกอย่างออกไป มันก็ท้อแล้ว หรืออยากสุขภาพดี แต่พอคิดถึงการต้องวิ่งทุกวัน มันก็เหนื่อยใจซะก่อน ไม่ใช่ว่าคุณไม่ใส่ใจนะ แต่มันเป็นเพราะสมองของคุณถูกสร้างมาให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และไขว่คว้าหาความสบายต่างหาก แต่คุณสามารถหลอกสมองของคุณได้ วันนี้ผมมี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเลิกขี้เกียจและเริ่มทำสิ่งที่สำคัญจริงๆสักที ขั้นที่ 1ทำให้มันเล็ก งานใหญ่ ๆ มันน่ากลัวทำให้มันเล็กลงซะ อยากเขียนหนังสือ อย่าเพิ่งคิดถึงการเขียน 200 หน้า วันนี้เขียนแค่ประโยคเดียวก็พอแล้ว ก้าวเล็กๆ มันง่ายกว่า และทำให้คุณรู้สึกดีด้วย คิดซะว่ามันเหมือนกับการปีนเขา คุณไม่ได้กระโดดขึ้นไปถึงยอดเขาทีเดียว คุณก้าวไปทีละก้าวแล้วก็อีกก้าวทำแบบเดียวกันกับเป้าหมายของคุณ ชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ มันจะสะสมไปเรื่อยๆ เอง อยากเรียนทักษะใหม่ๆ อย่างการเล่นกีตาร์ อย่าพยายามเล่นให้ได้ทั้งเพลงในวันเดียว ฝึกแค่คอร์ดเดียวก็พอ เมื่อเวลาผ่านไป ความพยายามเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เอง หัวใจสำคัญคือ โฟกัสที่ความก้าวหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ ขั้นที่ 2 สร้างกิจวัตรประจำวันง่ายๆ อย่าเพิ่งแต่ความตั้งใจ สร้างกิจวัตรประจำวันซะ เพราะความตั้งใจมันหมดได้ แต่กิจวัตรประจำวันจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติ อยากออกกำลังกาย วางรองเท้าวิ่งไว้ข้างเตียง ตื่นเช้ามามันก็ง่ายที่จะเริ่มต้น คิดถึงกิจวัตรประจำวันเหมือนกับล้อช่วยในการปั่นจักรยาน มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น จนกว่าคุณจะทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีกิจวัตรประจำวันอะไรเล็ก ๆ น้อยๆที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ อาจจะเป็นการเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำทุกเช้า หรือดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่นนอน นิสัยเล็ก ๆ เหล่านี้จะสร้างโครงสร้าง และช่วยให้คุณสร้างแรงผลักดันได้ ขั้นที่ 3 ใช้กฎ 2 นาที ส่วนที่ยากที่สุดคือการเริ่มต้น ดังนั้นสัญญากับตัวเองว่าจะทำงานนั้นแค่ 2 นาทีก็พอ แค่นั้นเอง อยากอ่านหนังสือ อ่านแค่หน้าเดียว อยากทำความสะอาดห้อง เริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งก่อน พอเริ่มต้นแล้วมันจะง่ายที่จะทำต่อไป มันเหมือนกับการเข็นลูกบอลลงจากเนินเขา การเข็นครั้งแรกมันยาก แต่หลังจากนั้นมันก็จะกลิ้งไปเอง โบนัสให้รางวัลตัวเองเมื่อเริ่มต้นได้แล้ว หลังจากทำครบ 2 นาทีแล้ว ฉลองเล็กๆ น้อยๆ อาจจะฟังเพลงโปรด หรือพักผ่อนสั้นๆ รางวัลจะทำให้การเริ่มต้นรู้สึกดี และกระตุ้นให้คุณทำต่อไป ความจริงก็คือทุกคนเริ่มต้นจากเล็กๆ ทั้งนั้น คนที่คุณชื่นชม พวกเขาก็เคยต้องดิ้นรนเหมือนกัน พวกเขาแค่ทำต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องเริ่มต้น คิดถึงความฝันของคุณเหมือนกับกองไฟ ตอนนี้มันเป็นแค่ประกายไฟเล็กๆ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่างที่คุณทำ มันก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิง เติมเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆ แล้วไม่นานคุณก็จะมีกองไฟที่โหมกระหน่ำ ดังนั้น วันนี้คุณจะทำอะไรเพื่อจุดไฟกองนั้น จำไว้ว่ามันไม่เป็นไรที่จะล้มเหลว ทุกคนเคยล้มเหลว สิ่งที่สำคัญคือการลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และพยายามต่อไป ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ดังนั้นจงใจดีกับตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าต่อไป เอาให้ง่ายเข้าไว้ ถ้าคุณมีความทะเยอทะยาน แต่ขี้เกียจ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ ทำให้งานเล็กและง่าย สร้างกิจวัตรประจำวันเพื่อช่วยคุณ เริ่มต้นด้วยความพยายามแค่ 2 นาที แค่นั้นแหละ อย่ารอให้ถึงเวลาที่สมบูรณ์แบบ เริ่มเลย เลือกมาหนึ่งอย่าง และก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเล็กๆ ตั้งแต่วันนี้ ความฝันของคุณกำลังรอคุณอยู่ ไปทำให้มันเป็นจริงซะ และจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องสม่ำเสมอ แม้แต่ความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำเป็นประจำ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ สม่ำเสมอ ชนะเลิศ จงจำคำนี้ไว้ที่สม่ำเสมอไม่ได้ ถ้าไม่ลงมือทำ และวันนี้คุณจะเริ่มลงมือทำหรือยัง